สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำบุญ ไหว้พระกันที่วัดปางหลวง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะครับ วัดปางหลวงอายุกว่า 650 ปี เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองนนทบุรีนะครับ ไหว้พระขอพรหลวงพ่ออู่ทอง ชมองค์พระปางสุดขลังนะครับ วัดปางหลวงเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดนนทบุรีที่โดดเด่นด้วย ปางศิลปะอยุธยาตอนต้นเหมาะกับการ สายบุญ กับคนที่ชอบเสน่ห์วัดโบราณแบบคลาสสิกนะครับ ท่านที่กำลังมองหาที่เที่ยวใกล้กรุง เอาไว้ไหว้พระและทำบุญก็คือวัดปางหลวงจังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะครับ เป็นจุดหมายที่ไม่ควรพลาดเป็นวัดที่เก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดดเด่นด้วยปางศิลปะอยุธยาตอนต้นมีความงดงาม ไว้ ได้อย่างน่าทึ่งบรรยากาศเงียบสงบเหมาะสำหรับการไหว้พระและขอพร เป็นจุดหนึ่งที่ มีทั้งอิ่มบุญและอิ่มใจในคราวเดียวกันนะครับในการขอพรหลวงพ่ออู่ทองปลดหนี้การเงินมั่นคงและชมความงามของพระปางหลวงศิลปะอยุธยาตอนต้นนะครับ จังหวัดนนทบุรีเป็นเมืองหนึ่งที่มีบทบาทต่อกรุงศรีอยุธยาอย่างมากเนื่องจากมีเส้นทางออกสู่ทะเลและยังมีเมืองธนบุรีเมืองนครชัยศรีและ เมืองสาครบุรี เมืองสมุทรสงครามและเมืองเพชรบุรี เรียกหัวเมืองเหล่านี้ว่า ปากใต้ ไม่ใช่ปักใต้นะฮะเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของกรุงศรีอยุธยา และถือเป็นกลุ่มเมืองที่มีหน้าที่ผลิตและจัดหาอาหารทะเลส่งเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติวัดปางหลวงนะครับ วัดปางหลวงนี้ตั้งอยู่ในอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุด ในเขตปริมณฑลเชื่อกันว่าสร้างมาตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยาตอนต้นหรือพุทธศักราช 1893 จนถึงปัจจุบันนะครับ กรมศิลปากรได้เข้ามาปฏิสังขรณ์จนดูมีความงดงามและเป็นสถานที่โบราณที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดนนทบุรีอายุกว่า 650 ปีตั้งอยู่ริมคลองบางกอกน้อยตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ วัดปางหลวงสร้างในสมัยพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีในช่วง ต้นกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับในปีพุทธศักราช 1890 เดิมวัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดหลวง ตามหลักฐานกล่าวว่าสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 1904 สมัยพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองได้อพยพผู้คนหนีโรคระบาดมาประทับอยู่ที่บริเวณนี้ก่อนที่จะทรงสร้างกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีได้โปรดเกล้าให้สร้างวัดนี้ขึ้นเรียกกันว่าวัดหลวง วัดปางหลวงเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายนะครับ ตั้งอยู่บ้านปางหลวงตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ มีพระครูประหลัดคุณวัฒน์เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับ ทางวัดมีการจัดงานนมัสการและปิดทองประจำปีในเดือนมิถุนายนนับเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดใน ปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร วัดเก่าแก่มีอายุยาวนานกว่า 650 ปี เป็นหนึ่งในวัดสำคัญของจังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นสไตล์อยุธยาตอนต้นหาชมได้ยากในปัจจุบัน ซึ่งยังคงความงดงาม แม้บางส่วนชำรุดไปแล้วก็ตาม ทั้งยังมีองค์หลวงพ่ออู่ทองเป็นพระรูปปางมารวิชัยศิลปะอู่ทองให้สักการะ นอกจากนั้นยังมีแหล่งรวมจิตรกรรมและประติมากรรมสะท้อนรากเหง้าทางศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง นะครับ วัดพระปรางหลวงนี่ไม่แน่ชัดว่าใครสร้างอาจจะเป็นกษัตริย์หรือผู้มีบรรดาศักดิ์ เดิมชื่อว่าวัดหลวง แต่ว่าอาจจะเชื่อว่าพระเจ้าอู่ทองได้อพยพผู้คนมีโรคระบาดมาประทับอยู่ในบริเวณนี้ก่อนที่จะกลับไปตั้งราชธานีที่กรุงศรีอยุธยาก็ได้นะครับ ต่อมาในสมัยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรา ยานวโรรสหรือสมเด็จสังฆราชองค์ที่ 10 ของแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้เห็นองค์พระปางนี้สร้างขึ้นไว้พร้อมกับ การสร้างวัดจึงได้เปลี่ยนนามวัดนี้ว่าวัดปางหลวง อันเป็นสัญลักษณ์ของพระปางนั่นเองนะครับ การสร้างพระปางขึ้นมีการ สร้างขึ้นพร้อมกับวัดตั้งอยู่บริเวณพระปางนี้จะตั้งอยู่บริเวณพระอุโบสถกับพระวิหารน้อย มีลักษณะก่ออิฐ สอดินยอด7ชั้น ย่อมุมไม้12ประดับลายปูนนั้นเรือนธาตุมีซุ้มจรนำทั้ง4ทิศประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาท องค์พระปางมีสภาพชำรุดมากนะครับปัจจุบันองค์พระปางองค์นี้มีลักษณะเอ็นอันเนื่องจากดินทรุด มีการเจาะกลางเรือนธาตุให้เห็นเป็นกุอยู่ภายในแต่ไม่มีช่องทางขึ้นสู่ยอดผนังเรือนธาตุเป็นผนังทึบไม่มีประตูนะครับฐานมองไม่เห็นสภาพเดิมนะครับ ภายในองค์ วัดพระธาตุหลวงมีโบราณสถานโบราณสำคัญมากมาย นะครับองค์พระธาตุเป็นศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นฐานเป็นอิฐส่วนที่เป็นเรือนฐานทั้ง4ด้านแล้วแต่ละด้านเป็นพระปูนปั้นนูนสูงนักโบราณคดีได้ค้นหาหลักฐานอันเป็นจุดเด่นของโครงสร้างนี้ ทั้งก่ออิฐสอดินยอด7ชั้น ย่อมุมไม้12ประดับลายปูนปั้นเรือนธาตุมีซุ้ม จรนำทั้ง4ทิศนะครับประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปูนปั้นลงทับปิดทองสภาพองค์พระธาตุชำรุดมาก ภายในเรือนธาตุที่มีกุอยู่ภายในแต่ไม่มีช่องทางขึ้นสู่ยอดปรางผนังเรือนธาตุเป็นผนังทึบไม่มีประตูเป็นฝีมือของช่างสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ มีพระประธาน ในพระอุโบสถหลังเก่านามว่าพระเจ้าอู่ทองนะครับถูกทำลายไปเมื่อปีพุทธศักราช 2536 ด้วยความไม่รู้คุณค่าเป็นศิลปะแบบอู่ทองเป็นพระพุทธรูปปูนปิด ปั้นปิดทองปางมาวิชัยหน้าตัก กว้าง9คืบใบเสนามีขนาดใหญ่ทำจากหิน ชนวน ไม่มีลวดลายปักลงบนดินลักษณะใบเสมาถูกทำลายพร้อมกับอุปโบสถหลังเก่าปัจจุบันเหลือ1ใบ พระวิหารน้อยคาดว่าสร้างขึ้นพร้อมกับพระปราง เป็นอาคารไม้ก่ออิฐถือปูนจำนวน2หลังชำรุดมากแล้วนะครับ เรามาดูว่าภายในวัดพระปรางหลวงมีอะไรสนใจก็คือ1พระปรางนะครับเป็นพระปรางก่ออิฐ อิฐสอดินยอด7ชั้นเรือนธาตุมีซุ้มกระจรนำทั้ง4ทิศประดิษฐานพระรูปยืนปูนปั้นเป็นฝีมือของช่างกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ ในโบราณสถานที่ควรมายืนก็คือที่นี่นั่นเองนะครับไม่ควรพลาดด้วยประการใดในข้อมูลนั้นเป็นแหล่งที่มาหลายด้านจากการบอกเล่าสืบมาของชุมชนของวัดแห่งนี้ ว่าสร้างเมื่อ 1890 แต่ข้อมูลหนังสือประวัติ วัดทั่วราชอาณาจักรเล่ม2ระบุว่าสร้างเมื่อปี พุทธศักราช 1904 โดยรวมแล้วอาจจะบ่งชี้ได้ว่าวัดพระปรางหลวงสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนั่นเองนะครับ ภายใน พระวิหารนั้นมีพระพุทธรูปปูนปั้นเป็นลักษณะอิริยาบถต่างๆยอดพระปรางลักษณะซ้อนกันหลายชั้นประดับกลีบขนุนตามฉบับแบบโบราณนะครับ เป็นศิลปะแบบ ขอมได้แผ่อิทธิพลเข้ามาในแผ่นดินสยามโดยมีลพบุรีเป็นจุดศูนย์กลางสำคัญ ต่อมาในสมัยสุโขทัยขอมยังคงมีเรืองอำนาจอยู่นั้น ได้สร้างบ้านเรือนเมืองเป็นผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก และมีคูน้ำคันดินล้อมรอบอยู่ในช่วงเวลาคาบเกี่ยวจากสมัยกรุงสุโขทัยมาสมัยกรุงศรีอยุธยาทำให้การก่อสร้างบ้านเมืองหรือวัดยังติดรูปแบบทางขอมอยู่พูดได้ว่ายังมีสไตล์ของตัวเองยังน้อยมากแต่องค์ ประธานองค์นี้ปางประธานองค์นี้เป็นแบบของโบราณที่มีอิทธิพลต่อลพบุรีไม่ใช่แบบเขมรที่เป็นเขมรปัจจุบันยอดปางมี6ชั้นดูรวมๆแล้วคล้ายปราสาทขอมพระปางมีรูปแบบคล้ายกันเช่นวัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ องค์พระปางมีซุ้มทั้ง4ด้านปิดทิศไว้เป็นซุ้มประดิษฐานพระรูปปูนปืนปั้นปางประทับยืนปางอุ้มบาทปางประทานอภัยด้วยพระหัตถ์ซ้ายปางถวายพระเนตรสังเกตที่พระมีรูปออกแบบเป็นสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นจุดหนึ่งคล้ายกับพระพุทธรูปศิลปะ ขอมนั่นเองนะครับ ปางดังกล่าวไม่ค่อยนิยมนำมาประดับปางในพระนครศรีอยุธยามากก่อนแต่กลับมาพบทางภาคเหนือหรือสุโขทัยและลานนาเป็นต้นเช่น พระพุทธรูป ดุจแผ่นทองจังโก บนขององค์ระฆังของพระธาตุหริภุญชัยซึ่งมีอายุราวพุทธศักราชที่ 20 นั่นเองนะครับ พระอุโบสถหลังเก่าตั้งอยู่ทางด้านหน้าของพระปรางปัจจุบันเหลือเพียงส่วนฐานที่ยังมีปรากฏ ให้เห็นและมีเสมาหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าเป็นหลักฐานสำคัญในทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงความเก่าแก่ของวัดและพระอุโบสถที่เก่าแก่สร้างคู่กับองค์พระปรางนั่นเองโดยการสร้าง ตามคติความเชื่อและความเป็นระเบียบของวัดในสมัยอยุธยาที่มี พระปรางเป็นประธานเป็นที่ตั้งของวัดมีพระอุโบสถอยู่ทางด้านหน้าหรือทางทิศเหนือนั่นเองด้วยพระอุโบสถหันหน้าไปทางทิศเหนือแก่นทิศหลักของวัดจึงเป็นเหนือและใต้ต่างจากวัดทั่วไปที่มีเจดีย์ พระประธานและวิหารอุโบสถจะเรียงตามทิศมงคลคือทิศตะวันตกและทิศตะวันออก หลวงพ่ออู่ทองภายในพระอุโบสถเก่านั้นประดิษฐานหลวงพ่ออู่ทองพระพุทธรูปปูนปั้นลงทับปิดทองปางมารวิชัยหน้าตัก9 คืบปัจจุบันเป็นองค์ประธานรอการปิดทองเนื่องจากมีการรับ ความเสียหายจากปีน้ำท่วมเมื่อ 2554 ทำให้องค์พระระเบิดจึงต้องมีการซ่อมแซมขึ้นนะครับ ว่าพระพุทธรูปปูนปั้นแห่งนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับความเคารพศรัทธาจากชาวบ้านและผู้แสวงบุญก็นั่นเอง กุฏิสงฆ์องค์เดิมเป็นกุฏิขนาดเล็กทรงสูงลักษณะเป็นบ้านชั้น ครึ่งมุงหลังคาจั่วด้วยกระเบื้องดินเผามีสองหลังตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพระปราง ของเป็นอีกหนึ่งขององค์ประกอบดั้งเดิมของวัดที่ยังคง มีกลิ่นความเป็นโบราณสถานอย่างชัดเจนนะครับ ใบเสมา ทำหน้าที่เป็น หน้าที่ของพระอุโบสถเป็นหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งในความเก่าแก่ทำให้เชื่อถือได้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น เพราะเป็นใบเสมาแบบที่นิยมและมีให้เห็นที่พิษณุโลกสุโขทัยที่อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 และ 21 สลักจากหินชนวนสีเทาเดิมอยู่ครบแต่เกิดชำรุดเสียหายจากการปรับปรุงพื้นที่ตอนนี้เหลืออยู่1อันที่สมบูรณ์ที่สุดส่วนด้านรอบ อาคารพระโบสถ์เป็นกำแพงเก่า ที่ดูจากหลักฐานแล้วกำแพงเดิมน่าจะสูงใหญ่มากและดูจากความหนาของกำแพง มีเทคนิคการก่อสร้างอย่างหนึ่งที่ได้รับอิทธิพลทาง โลกตะวันตกอย่างเช่นตึกพระเจ้าเหาที่อยู่ใน พระนารายณ์ราชนิเวศจังหวัดลพบุรีและพุทธไทยสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มีกำแพงหนาและสูงเช่นกันนะครับ พระปรางหลวงนี้ มีชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธาอย่างมากโดยเฉพาะด้านการเงินขอพรการปลดหนี้การเสริมความมั่นคงในชีวิตเชื่อกันว่าใครก็ตามที่ได้มากราบไหว้ด้วยจิตศรัทธาแน่วแน่พร้อมทำความดีควบคู่ไปแล้วจะมีหนทางออกให้คลี่คลายปัญหาได้อย่างไม่คาดคิด มีผู้คนจำนวนไม่น้อยนิยมมาสักการะหลวงพ่อดำในช่วงต้นปีและวันสำคัญทางพุทธศาสนา เพื่อขอพรเปิดทางชีวิตใหม่โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการปลดหนี้หรือกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินจึงมีมาการบนบานศาลกล่าวขอให้ช่องทาง ให้มีรายได้เพิ่มเติมสมความปรารถนาหลายคนกลับมาแก้บนด้วยการถวายสังฆทานรำแก้บนและ ทำบุญกับวัดเป็นต้นไป ทุก วันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาจะมีการเจริญพระพุทธมนต์ถวายองค์หลวงพ่อดำมีโรงทานเลี้ยงเวลา 17 นาฬิกานะครับ การเดินทางมาที่วัดปางหลวงนะครับสามารถทำได้สะดวกทั้งรถยนต์และ รถสาธารณะหากขับรถส่วนตัวมาสามารถใช้ถนนกาญจนภิเษกเข้าสู่เส้นบางใหญ่บางคูรัดตลอดเส้นทางจะมีป้ายบอกทางมายังวัดอย่างชัดเจน สำหรับผู้ที่เดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะสามารถใช้รถเมล์หรือรถตู้ที่ผ่านบางใหญ่ต่อจักรยานยนต์รับจ้างหรือเดินเข้าสู่วัดในระยะไม่ไกลมากบรรยากาศริมคลอง บางกอกน้อยที่วัดตั้งอยู่นั้นสงบร่มรื่นเหมาะแก่การมาไหว้พระชมโบราณสถานในบรรยากาศสบายๆได้ทั้งวัน วัดพระปรางหลวงมีที่จอดรถทั้งภายในและภายนอกของเขตวัดและถนนใกล้เคียงให้บริการผู้มาเยือนได้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะช่วงวันธรรมดามีที่จอดเหลือเฟือและเสาร์อาทิตย์และวันนักฤกษ์มักจะมีผู้มาเยือนเป็นจำนวนมาก จึงควรมีเผื่อเวลาเพื่อจอดรถและอาจจะต้องรอคอยกันเล็กน้อยนะครับ วัดพระปรางหลวงนนทบุรีไม่ได้เป็นเพียงวัดเก่าแก่แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งความศรัทธาและประวัติศาสตร์ที่ควรค่าแก่การมาเยือนนะครับ วัดพระปรางหลวงจัดกิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาของทุกวันจันทร์นะครับ พระพุทธศาสนิกชนสวดมนต์ประจำสัปดาห์จบแล้วจะมีการเจริญภาวนากรวดน้ำแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวณบริเวณหน้าวิหารหลวงพ่ออู่ทองวัดปางหลวงตำบล บางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีขอเชิญพระพุทธศาสนิกชนที่มีใจบุญทุกท่าน เข้าร่วมกิจการดังกล่าวได้ทุกวันจันทร์นะครับ สวัสดีครับ